ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงวิธีการในการเติมเงินเข้า G-Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเพื่อเตรียมใช้จ่ายในมาตรการโครงการคนละครึ่งนะครับในสิทธิ์เงิน สามพัน บาท วันนี้นะครับมี สาม ช่องทางง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ ครับวิธีการเติมเงินเข้า G-Wallet โครงการคนละครึ่งเนี่ยก็มีดังนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วเลือกข้อความเติมเงินเข้า G-Wallet นะครับแล้วเลือกธนาคารและช่องทางการเติมเงินนะครับวิธีการเติมเงินวิธีที่หนึ่งนะครับ การเติมเงินด้วย คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะครับโดยการกดบันทึกรูป คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน ธนาคารเพื่อเติมเงินนะครับแล้วไปยังเมนูสแกนแล้วกดปุ่ม รูปภาพเลือกรูป คิว อาร์ Code ที่บันทึกไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็เติมเงินตามขั้นตอนปกตินะครับก็คือกดคัดลอก G-Wallet ไอ ดี เปิดแอปพลิเคชันธนาคารเพื่อเติมเงินไปยังเมนูเติมเงินโอนเงินพร้อมเพย์หรือ G-Wallet แล้วนำ G-Wallet ไอ ดี ที่คัดลอกไว้เนี่ยไปวางในช่อง e-Wallet ไอ ดี นะครับหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการและทำตามขั้นตอนปกติได้เลยนะครับนี่คือในวิธีแรกวิธีที่สองการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารชั้นนำได้ทั่วประเทศเลยนะครับโดยเข้าเมนูเติมเงินโอนเงิน e-Wallet พร้อมเพย์และระบุ G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักลงไปนะครับ วิธีที่สามก็คือการเติมเงินผ่านธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยนะครับโดยท่านแจ้ง G-Wallet ไอ ดี เพื่อเติมเงินนะครับกับธนาคารทางเจ้าหน้าที่ก็จะจัดการเติมเงินตรงนี้ให้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ